ใจเย็นใจเย็นเย็นเดี๋ยวเราคิวเราคิวคิว
พี่จะเอานิ่งเลยเหรอ
ผมทิ้งปื้อผมดึงจับปื้อ
ก็รออยู่เนี่ยปืนครับ
พลาดละ นี่พี่พี่นุ่นพี่เบสเล่นเหมือนจริงนะเวลาไปดูการแสดงก็อย่างเงี้ยเอาเอาเป็นสมัยนู้นจะไม่มีมือถือนะลองดูการแสดง
ซ้ายไม่อยู่ตรงนี้ซ้ายอยู่ไหน
ดู
ลง ไอ จี Story
อ่ะขอขอย้ายอะไรตรงนี้ครับ
กุ้มใจแต่ฝืนไว้ไม่ให้ใครรู้สึก พยายามยิ้มแต่ก็กุ้มใจแต่เก็บไว้ได้หมดมาเล่นดิ
อะไรเขาได้ไม่
ก็อยากรู้เลยยังไง
เขามองดีแล้ว
เล่นไป แปดชั้นนี่ให้แปดชั้นเลยนะเล่น
อยาก
จอย เฮ้ยมา
หมายแค่ความเรียบร้อยครับ เอ้ย
ยี่สิบเซนมันกำลังปลูกต้นไม้อยู่แบบกำลังแบบ กำลังจะกำลังจะใส่อ่ะรูปแล้วว้ามา
ถือผัก
นะหน้าว้ามาแบบนั้นนะไม่เอาเหรอ เอาเอา
เซตแอน เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเร็วดิ ไม่อยู่ซ้ายเลยครับ เออแต่ทำไมอย่างนี้ไงขอข้ามก่อน
เอาดีๆอะไรอย่างนี้เหรอ
ทำอะไรเร็ว
เออมันต้องมาท่านี้
มีอะไรน่าทำไหน
อ่ะยิ้มโล กล้องเซต
ฝากยิ้มให้กล้องหน่อยนะ
Action
พี่เบสกับพี่นุ่นหันมองกล้องแล้วหันมาพร้อมกันหน่อยท่านเต็งหมด
อ่ะคิวคิวที่ไหน
มา สอง
เหยียบหางมัน
ซีนใหญ่มาก เล่นหนักหน่วงมาก
ใช่ค่ะ วันนี้เหนื่อยมากค่ะ วันนี้เหนื่อยมากที่ต้องจำบทแบบเยอะมากค่ะ
อะไรวะ
ค่าค่ามันคือ
ฮะอะไรนะ
เหนื่อยจำบท
ถ่ายรูปเหนื่อยเหนื่อยจริง
ตั้งแต่เล่นมาคิวนี้เป็นคิวที่เหนื่อยที่สุดค่ะ
ไม่รอ
เพราะไม่ต้องจำอะไรเลย แม้แต่ blocking ก็ไม่ได้ขยับ
คนอื่นเขายังเดินไปไหนนะ
ไม่
อยู่ตรงนี้แหละนั่งอยู่นี่แหละ
แต่วันนี้เข้าทุกซีนเลยนะครับ
เรียกว่าสิงแท่นเนี่ยสิงแท่น
เขาเรียกว่าเป็นไม่เป็นตัวยืน
นั่งบ้างยืนบ้าง
นั่งนั่ง
จริงแต่เราสำคัญนะ
เฮ้ย
พูดเลยถ้าไม่มีเราอ่ะซีนก็เกิดไม่ได้
ดูข้างๆอ่ะดูท่าทางไม่มั่นใจ
เห็นไหมพูดกับกับพูดเลยพูดเลยพูดกับพูดเลยนะคะ
ผมเล่นสุดยอดมากเลยซีนนี้
กี่ชั้นวันนี้กี่ชั้น
ใช่ชั้น
วันนี้กี่ชั้น
แปดชั้น ซีนเดียวผมว่าแบบปีหน้าเดินเดินสายรับรางวัล
เกลียดพระเอก
สังหารมันคือ
รักตัวร้าย
ไปแต่
เขาบอกว่าเกลียดอะไรก็ได้อย่างนั้นไง
อ๋อเขียนอะไรได้
อ๋อ
เกลียดพระเอกเกลียดพระเอก
ได้ไหม
เร็ว